วันนี้นะครับ เราต้องเสียสละ นะครับ ต้องช่วยกันนะครับ วันนี้ใครที่แข็งแรงแล้วถึงเวลาที่คุณต้องตอบแทนสังคมบ้าง ไม่ใช่จะกอบโกยตลอดทั้งชีวิต ใช่ไหม ผมไม่ได้รวยขนาดพวกมันผมยังรู้จักพอเลยอ่ะ แต่ทำไมคนบางคนแม่งรวยขนาดนี้มึงยังไม่รู้จักพอวะไม่เข้าใจ ด่าแม่งทุกวันเนี่ย นะครับเสียเงินคนละสองพันห้านะเพื่อชาติ นะครับแล้วก็เลือก คนที่ไม่ใช่ เป็นตัวแทนของกลุ่มการเมือง ใช่ไหม ต้องสู้กับมันนะถ้าพวกคุณไม่สมัครนะท้ายสุดไอ้พวกสวจัดตั้งมันก็มานะมันเตรียมคนมันไว้ดูดิมึงจะมีปัญญาสู้กับพลังชนไหม นะครับใช่ไหม รอบแรกนี้ครับ เอามันให้หลุดให้ได้ที่เหลือก็เป็นคนของเราหมดใครก็ได้แล้วท่านี้นะรอบสองรอบสามรอบสี่ช่างมันใช่ไหมแต่รอบแรกนี้ครับไอ้จัดไม่ใช่พวกเราหลุดหมดมีแต่แม่งตัวแทนการเมืองเข้าไปตอนนี้เสร็จมันอีกสวหลายคนไอ้จัดมึงเป็นสวได้ไงวะเอ้ย เห็นหน้าแม่งแล้วอยากจะบดขยี้จริงเลย ไอ้ที่รับใช้การเมืองไปตลอดทั้งชีวิต มันจะหลอกฟันสองพันห้าร้อยก่อนดิมึงก็คิดแบบนี้ มึงก็คิดได้แค่นี้ มึงกลัวแต่คนอื่นจะได้ ยังไงสวก็ต้องเลือก ถึงไม่มีเงิน สองพันห้าร้อย จากเรามันก็มีงบประมาณมาเลือกอยู่ดี ใช่ไหม มึงก็คิดแต่เรื่องที่แม่งอะไรก็ยากไปหมดอะไรก็ไม่ได้กันหมดฟังกูมาต้องนานแม่งไม่เคยมีความคิดพัฒนาแล้ว เหมือนต้องบอกว่าเฮ้ยยาเสพติดต้องประหาร ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจับแพะจับแพะก็จับแพะกูกำลังพูดถึงว่าคนค้ายาเสพติด ต้องประหาร ใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมีจับแพะงั้นแสดงว่ามึงจะไม่ปราบใช่ไหมยาเสพติดเพราะมึงกลัวจับแพะใช่ไหมมึงก็อย่าจับแพะดิไอ้เหี้ยเอง คือแม่งพอบอกไอ้เนี่ยถึงเวลาแล้วโทษข่มขืนต้องประหาร ไม่ได้เดี๋ยวมีจับแพะ กูกำลังพูดถึงคนทำความผิดกูไม่ได้พูดเรื่องแพะ ดังนั้นวิธีก็คือเฮ้ยโอเคเห็นด้วยเว้ยว่าคนค้ายาคนข่มขืนต้องประหาร แต่ว่า ต้องป้องกันอย่าให้มีแพะนะ ไม่ใช่เอ้ยทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่งจับแพะไม่เห็นด้วย ไอ้สุมนุษย์ส้นตีนพวกนี้ผมไม่อยากคุยด้วย จะออกบ้านไม่ออกแล้วเดี๋ยวรถชนกันเออไม่ต้องออกมึงนอนอยู่บ้านไม่ต้องออกไปทำมาหากินนะเดี๋ยวรถชนกัน เห็นไหม มนุษย์ส้นตีนพวกนี้เนี่ยคือมึงแม่ง เออใช่ไหมถ้าเกิดมันคุยไว้ต่อที่พวกมึงจะออกจากบ้านนะแต่ในรถชนกัน เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ ใช่ไหมไอ้นี่เหมือนกันไอ้เมื่อกี้น่ะพรุ่งนี้มึงจะไปไหนนะไอ้สัตว์ในรถชนกันตาย ใช่ไหม ก็มึงกลัวนี่กูบอกให้อย่าไปนะอย่าไปไหนเลยมึงงดหัวอยู่ในบ้านนะนะอย่าเสือกใช้ไฟฟ้าอย่าเสือกเสียบปลั๊กนะเดี๋ยวแม่งไฟช็อต เออ ไม่ต้องแดกข้าวเลยนะมันอาจจะมียาฆ่าแมลงเอาอย่างนี้ไหมโคตรรำคาญอะไรมนุษย์ที่ข้อแม้เยอะๆเรื่องบางเรื่องก็รู้อยู่ มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อะพูดกูจะปราบยาเสพติดกูไม่ได้พูดเลยมึงต้องไปจับแพะมาบูชายัญคนละเรื่อง นะความเห็นบางความเห็นนะกูว่ามึงอย่าออกมาดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งโชว์ควายอ่ะ กูรำคาญมึงหลายรอบได้สัส ชอบขัดคอ กูบอกให้เสียสองพันห้าเพื่อชาติไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นเอาไปกิน วันนี้มันโกงมึงกันเป็นพันพันล้านเนี่ยวันนี้ผมกลายเป็นคนคุ้มข้าง <laughs> พี่บอกมาร์กก็ไม่ด่า น่าจะดีวันนี้บอกถ้าไม่ด่าไม่มีใครฟัง เวลาด่าก็ดูเดี๋ยวคนดูเต็มไปหมดแล้วแต่พูดเพราะๆสุภาพสุภาพนะวันนี้พูดเรื่องวิชากงวิชาคนดูไม่ค่อยน้อยเลยแต่วันนี้อารวาสสั้นวันนี้หัวข้ออะไรมา วันนี้ตั้งหัวข้อทำปกให้อย่างสวยคนดูสามพัน วันนี้คุยเรื่อยเปื่อย แม่งคนดูเป็นหมื่นเห็นไหม คือสรุป คนไทยไม่ชอบอะไรเครียดๆผบตรรายต่อไปใครครับ ไม่รู้อะ แต่ผมวิเคราะห์ไปแล้วไง ว่าอยู่ที่ใครจะเป็นรัฐบาล ถ้าใครเป็นรัฐบาลก็ต้องเอาคนที่ตัวเองได้ประโยชน์ที่สุดมาเป็นผบตร นะ คือเงินที่สมัครเข้าไปนะ มันก็เอาไปใช้พัฒนาการเมือง นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเงินรายได้เข้ากกตเยอะมันก็ใช้งบประมาณน้อยลง นะไม่ใช่ว่า ได้เงินไปแล้วกกตมันเอาเข้ากระเป๋ามันเอาเข้าไม่ได้หรอกครับ มันก็ต้องมีเหตุใช่ไหมมันก็ตรวจสอบได้ถ้าเราเจอเขาเอาเงินไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เรื่องวันหนึ่งเรามีอำนาจเราก็จับพวกมันเข้าคุก แล้วก็ออกกฎหมายใหม่ว่าโทษทุจริตคอร์รัปชันต้องประหาร แล้วต้องประหารจริงๆนะวันนี้มีนักโทษประหารอยู่ในเรือนจำประมาณห้าร้อยคนนะ มีโทษอยู่นะที่ผมเช็คมาเนี่ย ยังก็ยังไม่ได้ประหารนะ วันนี้มีนักโทษประหารอยู่ในคุกเยอะจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่มีเหตุใครที่จะสั่งเอาให้เอาไปประหารนะเพราะเขากลัวบาป แต่ถ้าผมเป็นอธิบดีผมว่าเอา ขอรีวิวรอบนี้ไอ้คนไหนที่คดีเอาไอ้นี่ข่มขืนเอาเลยพรุ่งนี้เลย ไอ้นี่ยาเสพติดเอาเอาพรุ่งนี้เลย ไอ้นี่คอร์รัปชันเอาพรุ่งนี้เลย นะครับเรื่องเดี๋ยวนี้แม่งเลยจะจบจบจบ จะเก็บมันไว้ทำไมเปลืองข้าว เออ แล้วมันมันใครมันจะกลัวนี่นักโทษล้นคุกอ่ะ นักโทษล้นคุกก็คือปล่อยออกมา ดูความคิดแม่ไหน เออ นักสิทธิ์ป่วยเอานักสิทธิ์ประหารด้วย เออ ใช่ไหม นักสิทธิ์อ่ะตรวจสอบทรัพย์สินไม่ได้นักสิทธิ์ พวกมึงเป็นนักสิทธิ์มึงเอาเงินที่ไหนใช้ ไอ้พวก เอ็น จี โอ เนี่ยที่นักต่อสู้หลายๆเนี่ยตรวจสอบการเสียภาษีไปดิ แค่นี้แหละไอ้สัตว์ตายหมด คุณดูดิว่าไอ้พวกนี้แม่งไม่มีงานทำแต่มึงแม่งออกไปช่วยประชาชนในตลอดมึงเอาเงินที่ไหนได้คุณรู้ป่ะไอ้พวกนี้นะแม่งมีเงินบริจาคเยอะมากนะ แรกๆก็ตั้งเป็นมูลนิธิ แล้วก็จะมีพวกเศรษฐีใจบุญ เยอะนะ ก็ขอบคุณนะครับแต่คุณต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ วันนี้พวกที่นักต่อสู้เนี่ยไปแฝงตัวอยู่ตาม เอ็น จี โอ ตามมูลนิธิต่างๆเนี่ยครับ แรกๆก็ให้โอนเข้ามูลนิธิตอนหลังให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวด้วยเขาอ้างที่ว่า มันคล่องตัวกว่า แต่มันไม่เคยเอามาชี้แจงนะครับว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีเท่าไหร่ วันนี้นะผมมีอำนาจนะผมจะสั่งให้ทุกคนในประเทศนี้นะ สิ้นปีทุกคนต้องแสดง รายได้ มีรายได้เท่าไหร่ก็ต้องแสดง มึงจะบอกมีรายได้ปีละสิบบาทกูก็เชื่อมึง แต่นั่นคือหลักฐานนะว่าคุณเป็นคนบอกเองว่าคุณมีรายได้ปีละสิบบาท ใช่ไหมครับ แล้วทุกคนนะมีรายได้เท่าไหร่ต้องเสียภาษี ขั้นต่ำก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มึงมีรายได้หมื่นหนึ่งมึงก็เสียห้าร้อย ต่อปีมันจะเป็นอะไรให้ทุกคนรู้จักการเสียภาษีจะได้รู้คุณค่าเงินงบประมาณแผ่นดิน ไม่มีความจำเป็นต้องยกเว้นเลย เอาจะยกเว้นก็ได้ถ้าใครมีรายได้ไม่ถึงแสนห้า ไม่ต้องเสียภาษีแต่ต้องเสียไปก่อน แล้วสิ้นปีค่อยขอคืน เห็นไหมถ้ามึงมีรายได้เดือนละแสนห้าแสดงว่าเดือนหนึ่งมีรายได้เดือนประมาณหมื่นกว่าบาท คนมีรายได้เดือนละหมื่นกว่าบาทมึงไม่มีทางซื้อได้หรอกรถกระบะ แต่ถ้ามึงขับรถกระบะกูยึดเลยนะ มึงคิดดูดิครับรถกระบะผ่อนอย่างน้อยก็ต้องมีห้าพัน มึงจะเหลือเงินห้าพันเอาละค่าเข้าบ้านไม่ต้องจ่ายใช่ไหมไม่ต้องเติมนะไหมน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันทีก็ต้องมีพันห้า ใช่ไหมมึงออกรถมาคันหนึ่งนะ มึง ผ่อนเดือนละห้าพันแต่มึงเงินเดือนหมื่นหนึ่งมึงจะเป็นไปได้ไงที่มึงจะผ่อนรถได้ แสดงว่าไอ้นี่หลบภาษี เหมือนกันไอ้พวกที่เป็นนักต่อสู้ทั้งหลายแหล่เนี่ย ใช่ไหมมึงเป็นสสเงินเดือนแสนห้ามึงขับรถเบนซ์เนี่ย มันเป็นไปได้ไงวะ แสดงว่ามึงต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางมึงถึงซื้อรถเบนซ์ได้เพราะรถเบนซ์ผ่อนไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นต่อเดือน ใช่ป่ะแล้วมึงมีรายได้ขนาดนี้มึงสามารถมีรถอย่างนี้เนี่ยตำรวจยศร้อยเอกเนี่ยมึงขับรถเบนซ์ได้ไง เงินเดือนร้อยเอกมึงจะมีปัญญาผ่อนแล้วรถเบนซ์อ่ะ ใช่ไหมถ้าเกิดไอ้อันนี้ใช้จ่ายเกินกับรายได้นี่ ก็ยึดให้หมดสิ เออดังนั้นวันนี้ทุกคนต้องเสียภาษีนั่นแหละคือหลักฐาน ว่ามึงเป็นคนบอกเองว่ามึงมีรายได้ขนาดนั้นขนาดนี้ ดังนั้นมึงจะใช้จ่ายเกินกับรายได้ไม่ได้ เออ เอาแบบนี้นะตอนนี้เสร็จหมด วันนี้มีคนมากมาย ที่แม่งไม่เคยยื่นแบบเสียภาษีเลยอ่ะ บางคนก็ทำธุรกิจส่วนตัว ใช่ไหมมีบ้านหลังโตมีรถมีอะไรแต่ทำธุรกิจส่วนตัวไง ไม่ได้อยู่ในระบบก็ไม่ต้องแสดงว่ารายรับรายจ่ายใช่ไหม แม่งขับรถเบนซ์ขับมีบ้านมีช่องเต็มไปหมด นี่ครับแล้วพวกมีคนคนนี้ไม่เคยเสียภาษีเลยนะ บางคนก็เล่นการเมืองไปตลอดชีวิต ถามว่ามึงเอาเงินที่ไหนใช้เวลาช่วงที่มึงสอบตก มันมีวิธีเดียวนะที่จะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันได้คือทุกคนต้องแสดงรายได้ เออและรายได้นั่นแหละคือหลักฐาน ถ้ามึง แสดงรายได้ต่ำแต่มึงเสือกใช้มี ความเป็นอยู่ที่เหนือกว่ารายได้เนี่ยก็ยึดทรัพย์มันดิ แค่นี้เราจะได้เงินมหาศาลเลยประเทศนี้แต่วันนี้เพราะอะไรเพราะมีข้อยกเว้นมีหลายคน รวยกว่ากูอีกก็ไม่ยอมเสียภาษีเลย มนุษย์เงินเดือนทุกคนนะเงินเดือนออกเท่าไหร่ก็เสียภาษีหมดแต่เชื่อไหมมีคนบางคนมีรายได้กว่ามนุษย์เงินเดือนมหาศาลไม่เคยเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว มันไม่เคยชี้แจงซะด้วยซ้ำ เกษตรกรบางคนนะก็ไม่เคยเสียภาษีเหมือนกันนะ ก็เลยมีข้อยกเว้นอาชีพเกษตรกรไม่ต้องเสียภาษี ดังนั้น เราก็ไม่รู้เลยเกษตรกรไหนมันเกษตรกรจริงหรือเกษตรกรแอบแฝงใช่ไหม บางคนแม่งมันอ้างเป็นเกษตรกรแต่แม่งมีทั้งรถเบนซ์มีทั้งบ้านราคาร้อยล้าน แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะอาชีพคือเกษตรกรไง ถามว่านี่คือความยุติธรรมเหรอวะ ยิ่งไอ้พวกนักต่อสู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้สัตว์ดูดิ เห็นไหม แม่งมีบ้านเป็นร้อยล้านทรัพย์สินเป็นร้อยล้านแม่งที่ไม่มีอาชีพวันนั้นก็ไปร้องเรียนยื่นหนังสือนั่นทียื่นหนังสือนั่นนี้ทีไหม เออ เนี่ยมันนี่คือระบบที่เรา เป็นช่องโหว่มาก ไอ้พวกนักร้องทั้งหลายแหละสัตว์ดูดิแม่ง ขับรถดีๆมีเงินเก็บมีเงินฝากบ้านหลังใหญ่โต ถามนี่มึงไม่มีอาชีพเนี่ยอาจารย์ ทำไมมึงไม่ยึดทรัพย์มันวะ ข้าราชการทำผิด รอลงอาญาเมื่อเช้ากูเห็นข่าวเลยว่า สำนักข่าวอิสราลงแล้ว อัยการ ไม่สามารถร้องเรียนได้กับคนที่เกษียณไปแล้วอ้าวสัตว์งั้นมึงรีบโกงนะพอเกษียณแล้วก็หมดพ้นโทษเหรอวะ เออ ใช่ไหม มันจะแก้ปัญหาได้ไงวันนี้ เชื่อว่าคนรอบๆตัวผมนี่นะ วันนี้เป็นใหญ่เป็นโตกันนะ คุณรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไร คุยว่าจะโกงกันยังไงดี วันนี้ผมเลยเสื่อมศรัทธากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้นะ ผมเผอิญรู้จักกับคนที่แม่งสนิทกับฝั่งที่เป็นรัฐบาลนี่นะ ผมเห็นเขาคุยแต่เรื่องว่าจะทำโครงการนี้โครงการนี้ แต่เป็นโครงการหาเงินนะ ผมก็เลยรู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้จริงๆนะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นมามีอำนาจ แม่งก็จะหาแดกกันอย่างเดียวเลยอ่ะ คนบางคนนะ แม่งครบทุกรัฐบาลเลยครับ เพราะอาชีพมันคือนักล็อบบี้ ใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะมันก็จะเอาโครงการไปเสนอพร้อมบวกเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยนะ ผมเห็นแล้วผมโคตรท้อเลยนะประเทศส้นตีนนี่นะ คุณสังเกตดูประเทศนี้มีนักล็อบบี้อยู่ไม่กี่คนแล้วครับแค่นี้นะใครไปเป็นรัฐบาลมันครบได้หมด แล้วมันก็มีโครงการอยู่ในมือเยอะแยะไปหมดแล้วก็ไปยื่น พร้อม เปอร์เซ็นต์นั่นแหละถ้าโครงการนี้ผ่านนะท่านนะท่านจะได้ตรงนั้นได้ตรงนี้ฟังแล้วโคตรท้อ ผมเคยรู้จักอธิการบดีมหาลัยแห่งหนึ่งนะ ไอ้จังไรนี่นะเขียนโครงการให้นักการเมือง นะ เพื่อให้นักการเมืองเอาไปโกง มันจะรู้เลยว่างบประมาณอะไรมาผ่านมานะ พรรคนี้เป็นรัฐบาลได้กระทรวงนั้นกระทรวงนี้นะมันจะมีเลยนะอ๋อถ้ากระทรวงนี้ต้องทำโครงการนี้ จะจัดซื้อแบบนี้จัดจ้างแบบนี้จะมีบริษัทนี้มารับจะตัดให้กี่เปอร์เซ็นต์ผมเห็นมาหมดแล้ว ผมเห็นมาหมดแล้วครับพี่น้อง ผมเจอกูเสื่อมศรัทธาเลยวันนี้นะจนวันนี้ผมไม่รู้จะเคารพใครอะบอกแค่นี้ มึงเป็นระดับอาจารย์มหาลัยเลยนะเป็นอธิการบดีนะบางคนก็เป็นคณะบดีคณะนู้นคณะนี้นะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่คือเป็นคนที่เขียนโครงการให้คณะการเมืองเอาไปหาแดก เออ นั้นคุณรู้ไว้ซะด้วยนะ ประเทศนี้นะแม่ง ที่แย่งกันมาเป็นนักการเมืองลงทุนกันมาเป็นร้อยล้านพันล้านก็เข้ามาตรงจุดนี้นะ แล้วก็มีไอ้พวกนักวิชาการส้นตีนเหล่านี้นะที่คอยเป็นมือเป็นไม้ในการเขียนโครงการให้มันโกงชาติ ทำโครงการนี้นะท่าน ทำโครงการนี้นะจัดซื้อแบบนี้ตั้งงบขนาดนี้บวกไว้ขนาดนี้ไอ้นี่เอาไปกระทรวงนี้ให้คนนี้มาเสนองานแบบนี้วันนี้เริ่มเซ็นสัญญาปุ๊บท่านรับไปก่อนเลยก้อนนี้นี่โอ้โหผมได้ยินมาหมดแล้ว ผมได้ยินมาหมดแล้วครับจนผมแบบเออกูแม่ง เซ็งชีวิต ถ้าคุณอยู่ตรงใจผมคุณจะดื้อโอ้โหแม่ง ประเทศนี้มันคงจะเลยไม่ได้มันถึงไม่กล้าเนี่ยประกาศเลยเฮ้ยปราบโกงให้เป็นวาระแห่งชาติไง ไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าพูดหรอกครับเพราะทุกคนเข้ามาก็จะถอนทุนกันทั้งนั้น มึงกล้ามีพรรคไหนที่บอกเลยปราบโกงก็เป็นนโยบายข้อแรก ไม่มีหรอกครับ เอองั้นชูธงเลยว่า จะทำอะไรก็ได้หมดนะถ้ามึงไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันนะ แล้วโทษคอร์รัปชันมันต้องหนักๆเอาแบบเวียดนามก็ได้เอาไม่ต้องถึงขนาดจีนนะ เออ เวียดนามนี่โกงเท่าไหร่แม่งประหารกันไม่รู้ถ้ามีมูลค่าขนาดนั้นแม่งกำหนดเลยถ้าขนาดนี้ตลอดชีวิตถ้าขนาดนี้สิบปี ไม่มีลดโทษ ถ้ามูลค่าโครงการนะมันเป็นขนาดนั้นขนาดนี้นะเอาตามมูลค่าเงินไปเลย คือถ้าไปโกงถ้าอาจจะมีการโกงกินเกินล้านประหารอย่างเดียว ไอ้ลวดนิดหน่อยช่างแม่งครับ แต่มึงโกงกันทีเป็นพันล้านเนี่ย มันไหวที่ไหนล่ะครับ จับมือใครดมไม่ได้อีก ไอ้ลูกเศรษฐีขับรถชนตำรวจตายไหม มีใครเชื่อบ้างว่างานนี้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมา ใช่ไหมวันนี้มีใครติดคุกสักคนไหม นี่ประเทศไทย ผมว่าผมแซงเต็มทีแล้วครับ